ดูดุดันนะครับ รับกันเลยตั้งแต่ไฟหน้าตรงนี้นะครับ นี่ยาวมาที่กระจังหน้า มีสัญลักษณ์นะครับก็คือเป็นแถบสีแดงอยู่ตรงนี้ด้วย นี่คือเป็นล้อแม็กที่ให้มาจากโรงงานเลย มีความดุดัน มีความเป็นล้อแต่งมากยิ่งขึ้น ถ้าได้ล้อตัวนี้เนี่ยแทบไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ด้านข้างเนี่ยต้องบอกเลยว่าเก๋ๆนะครับกับการใส่เป็นตัวสเกิร์ตข้าง แต่เป็นสไตล์ของบันได สวัสดีครับ ผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะครับเป็น Hilux Revo Z-RUNNER นะครับเราเคยไปงานเปิดตัวกันมาแล้วนะครับแล้วก็ไปเห็นตัวจริงนะครับจากงานมอเตอร์โชว์มานะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Z-RUNNER คันนี้นะครับเป็นอะไรที่หล่อแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบความแตกต่าง อยากที่จะได้รถแต่ง แต่อยากที่จะได้มาตรฐานแบบโรงงาน ต้องบอกเลยว่าเจ้า Z-RUNNER คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะครับของการตกแต่งสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็จะเห็นกันไปแล้วนะครับกับตัว Z Edition ตัวใหม่นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับก็คือเป็นรุ่น Z-RUNNER นะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเราได้ข่าวมาว่ากระแสของการจองรถคันนี้เนี่ยเยอะมากๆ เพราะว่าชุดแต่งรอบคันเขาสวยมากๆเลยทีเดียว หน้าตาหล่อแล้วก็ที่สำคัญเลย feeling ในการขับขี่วันนี้ผมได้ไปขับมาแล้วนะครับเป็นอะไรที่ขับง่ายแล้วขับสบายมากๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเจาะรายละเอียดกันนะครับ มาดูกันว่าเจ้า Z-RUNNER คันนี้นะครับเขามีอะไรที่โดดเด่นนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เป็นความพิเศษกันบ้างนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หล่อมากๆ ถ้าเกิดมองจากมุมด้านหน้าตรงมา ตัวไฟหน้านะครับ ที่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น Revo ที่เป็นรุ่น Mid ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการรมดำนะครับ ก็จะทำให้มีความดุดันนะครับ คมเข้มรับกับตัวกระจังหน้าที่มีการออกแบบใหม่นะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของตัว สองพันยี่สิบสี่ ลักษณะดีไซน์เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่เป็นรูแบบลักษณะหกเหลี่ยม ก็จะมีความล้ำยุคมากยิ่งขึ้น ดูดุดันนะครับ รับกันเลยตั้งแต่ไฟหน้าตรงนี้นะครับ ยาวมาที่กระจังหน้า ก็จะเป็นลูกเล่นที่เป็นแบบมีขอบดำเงา แล้วก็จะเป็นดำด้านอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวกันชนหน้าก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ครับ ให้มีความล้ำยุคแล้วก็ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ จะมีเหลี่ยมสันที่คมแล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่หลายๆ คนพอมองเห็นเสร็จแล้วเนี่ยพูดกันเป็นเสียงเดียวเลย ว่าตัวนี้หน้าหล่อที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นรุ่น Mid เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับหรือเป็นไฟตัดหมอก ด้านข้างในเรื่องของการออกแบบเส้นสายของไฟตัดหมอกเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาเหมือนกัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยไฮไลท์ของตัว Z-RUNNER นะครับก็คือจะมีตัวนี้เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับที่ออกแบบใหม่เพื่อให้รับกับตัวกันชนแล้วก็กระจังหน้าแล้วก็ด้านหน้าของตัว Hilux Revo ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเป็น curve รับมาเรื่อยๆเลยจนมาถึงฝั่งนี้มีสัญลักษณ์นะครับก็คือเป็นแถบสีแดงอยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อบ่งบอกถึงสไตล์ความเป็น racing นะครับแล้วก็พอมองเห็นแต่ไกลเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็คือตัว Z-RUNNER บอกเลยนะว่าด้านหน้าเนี่ยออกแบบได้ลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆคือเราเคยโพสต์ลงไปใน Facebook ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่ายอดไลค์ถล่มทลายมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ทุกคนชมกันมากเลยนะครับว่าเป็นการออกแบบที่สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับคันนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนในเรื่องของล้อแม็กมาด้วยนี่คือเป็นล้อแม็กที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับก็จะออกแบบมาให้มันมีความดุดันมีความเป็นล้อแต่งมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ง่ายว่าถ้าได้ล้อตัวนี้เนี่ยแทบไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วนะครับใช้ล้อนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งต่อได้เลยจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วมีฝาแคปโลโก้ตัว Z แล้วยางเนี่ยก็จะใช้เป็นยางเลนโซ่นะครับเป็นขนาด สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ยางไซส์นี้เนี่ยก็จะเหมาะกับรถทรงประมาณนี้เลยล้อเนี่ยหน้าหลังจะเป็นไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันซึ่งคันนี้เนี่ยจะมีการจัดทรงในเรื่องของช่วงล่างเพิ่มเติมมาด้วยด้านหน้าในเรื่องของความสูงนะครับเป็นความสูงเดิมของ Revo มีการปรับเซตให้เป็นลักษณะของตัวสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วพวงมาลัยด้านหน้านะครับเขาจะมีในเรื่องของ Variable for Control การแปรผันตามความเร็วอยู่แล้วนะครับพอเวลาเราขับรถเร็วๆเนี่ยพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักที่หนักขึ้นทำให้เรากระชับแล้วก็มั่นใจผมอยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองขับ Revo นะครับผมอยากให้ไปลองสักครั้งหนึ่งนะครับที่ศูนย์ของ Toyota ทั่วประเทศที่ไหนก็ได้หรือว่าจะไปที่ Toyota อะไรก็ได้เพราะว่าในเรื่องของการ control พวงมาลัยต่างๆน้ำหนักพวงมาลัยนะครับน้ำหนักคันเร่งการจูนเครื่องยนต์มาครั้งนี้เนี่ยเป็นการจูนออกมาที่ลงตัวมากๆนะครับทำให้ขับง่ายขับสนุกแล้วก็ด้านข้างเนี่ยต้องบอกเลยว่าเก๋ๆนะครับกับการใส่เป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับแต่เป็นสไตล์ของบันไดเพราะว่าจริงๆในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการตกแต่งในเรื่องของทรงสไตล์ยีราฟแคระหรือว่าเป็นการเอาตัวสูงเนี่ยมาโหลดเตี้ยแต่ด้วยคันนี้เนี่ยพื้นฐานคือเขาเป็นตัวเตี้ยอยู่แล้วแล้วเราต้องการให้ว่าทรงเนี่ยมันดูบึกบึนนะครับดูแบบดูเท่มากยิ่งขึ้นก็เลยมีการตกแต่งในเรื่องของตัวสเกิร์ตด้านข้างให้เป็นลักษณะของตัวบันไดนะครับแล้วบันไดตัวนี้ก็คือเป็นบันไดอลูมิเนียมสามารถเหยียบขึ้นลงได้ปกตินะครับก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยบางทีแบบว่าตัวเล็กๆไม่สูงมากเนี่ยก็สามารถใช้บันไดตัวนี้เพื่อก้าวแล้วก็ขึ้นลงได้เลยแล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเตี้ยลงมาด้วยส่วนด้านหลังเนี่ยมีการใส่ชุดโหลดเข้าไปนะครับซึ่งชุดโหลดตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ไปกระทบกับในเรื่องของ performance ในเรื่องของช่วงล่างชุดโหลดเนี่ยจะเป็นก้อนโหลดขนาดหนึ่งนิ้วสังเกตเลยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไม่เชิดจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไป เป็น feel ที่สามารถใช้งานแล้วใช้งานได้แบบสบายๆเลยสำหรับใครที่ใส่ก้อนโหลดนะครับก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วตัวโช้คเนี่ยเขาจะมีระยะการทำงานของเขาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราโหลดจนมากจนเกินไปนะครับโช้คเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของความยาวโช้คนะครับแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าโหลดแค่หนึ่งนิ้วนะครับโดยใส่ชุดก้อนโหลดที่เป็นมาตรฐานนะครับทำให้ความยาวของโช้คเนี่ยยังทำงานได้แบบปกติเท่ากับ performance ของตัวรถเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมทำให้ในส่วนของตัวโช้คเนี่ยถึงยังเป็นโช้คเดิมอยู่ก็ตามยังสามารถทำงานแล้วก็ยังสามารถขับได้แบบสะดวกสบายได้เหมือนเดิมในส่วนของเรื่องถนนเนี่ยเราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าก็จะมีในส่วนของถนนที่มีการซ่อมมีการพังอยู่แล้วหรือว่าในเรื่องของลูกระนาดต่างๆนะครับทรงนี้จะเป็นทรงที่สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้ผมชอบในเรื่องของโลโก้มากๆโลโก้เป็นโลโก้ Z-RUNNER เป็นโลโก้ที่ออกแบบมาแบบดู clean clean แล้วก็ดูลงตัวพอโดยรวมที่เขาตกแต่งมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันเข้าแล้วมันก็รับกันมากๆนะครับตัวมือจับด้านข้างนะครับมันจะเป็นสีดำอยู่แล้วในรุ่นของตัวมีตัวฝาครอบกระจกนะครับอันนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยตัวสัญลักษณ์โลโก้ของ Hilux นะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้มันเข้ากันทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโลโก้แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตที่ออกแบบมาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว part ปิดท้ายที่ออกแบบมานะครับเพื่อให้เข้ากับชุดแต่งรอบคันด้วยก็คือเป็นตัวนี้สวยงามแล้วอยากจะบอกว่าในเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้ครับก็คือเป็นวัสดุที่เป็นมาตรฐานจากโรงงานของ Toyota นะครับในเรื่องของจุดยึดต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็แน่นได้มาตรฐานทุกจุดแล้วก็จะไม่เห็นรอยยึดน็อตต่างๆนะเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าเจ้าตัวนี้ภายในเขามีอะไรมาบ้าง ในส่วนของภายในตัวมิดนะครับต้องบอกเลยว่าเขามีฟังก์ชันมาให้แบบครบครันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับที่เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถควบคุมในระบบของเครื่องเสียงนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้นะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว control ตัวจอนะครับตัวจอเนี่ยเขาจะมีบอกในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ตัวหน้าจอเรือนไมล์มานะครับเป็นฟังก์ชันในเรื่องของข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ระยะการวิ่งของตัวรถแล้วผมชอบพวงมาลัยเขาตรงที่ว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยเป็นลักษณะของหนังนะครับแล้วก็เดินได้อย่างดีในรุ่นตัวมิดเนี่ยจะได้พวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับในส่วนของ Airbag นะครับจะมีมาให้สองลูกก็คือในส่วนของฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับตัวคันนี้เนี่ยก็คือเป็นเกียร์ออโต้ด้วยสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับก็บอกเลยว่าสะดวกสบายมีเกียร์ออโต้มาอยู่แล้วนะครับหรือว่าใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่ารถทรงนี้เนี่ยขับง่ายคือไม่ต้องระวังอะไรมากมายวิสัยทัศน์ในการมองด้วยความที่รถมันสูงนะครับก็สามารถที่จะมองด้านหน้าได้แบบครอบคลุม และเจ้า Hilux Revo Z-RUNNER คันนี้นะครับในรุ่น Mid เนี่ยเขาจะมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับซึ่งเกียร์ธรรมดานะครับราคารถพร้อมแต่งจะเริ่มต้นอยู่ที่ Mid ได้ทั้งในรุ่นเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา
ติดตั้งในรุ่น
ในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมดเลยสำหรับใครที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศสนใจนะครับหรือว่าอยากที่จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดลึกๆกับตัวผมเองกับตัว Z-RUNNER อันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็พาเพื่อนมารีวิวแบบจัดเต็มนะครับวันนี้เราได้พาเขามาโลดแล่นและได้มาลองขับแล้วนะครับแล้วก็ได้มาดูแบบใกล้ชิดต้องบอกเลยว่าออกมาได้สวยเนียนนะครับแล้วก็ลงตัวสมกับเป็นชุดแต่งจากโรงงานมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะได้รถหล่อๆแบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะครับก็สามารถไปหาซื้อหาจองกันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครจองมาแล้วแต่งมาแล้วสวยๆนะครับก็ติดต่อมาหาเราได้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวถึงที่เลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปขับรถเล่นก่อนนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ